วันนี้ผมจะมาแสดง การใช้กราฟิกใช้เครื่องประสิทธิภาพเต็มๆในการ convert ไฟล์ของ GoPro Max นะครับ โดยมีคอมพิวเตอร์อยู่ 2 เครื่องด้วยกันก็คือมี MacBook Air กับ MacBook Pro เดี๋ยวสเปคตามนี้นะครับ MacBook Air เนี่ยของผม เป็น MacBook Air M1 chip M1 นะครับ ปี 2020 Memory 8 GB นะครับ GPU น่าจะเป็น8 GB นะครับ ณ ตอนนี้เปิดเครื่องมาเปล่าๆเลยเนี่ย อันนี้เป็นโปรแกรมที่ดู Memory นะครับ ซึ่งตอนนี้ Memory อยู่ประมาณ ฟรีอยู่ 11% นะครับ เหลือประมาณแค่ประมาณเกือบกิกเดียว เรา clean ได้ครับ แล้วก็ clean ซ้ำไป ซึ่ง clean ไปมันก็จะ เหลือให้ผมประมาณ 28% นะครับ ผมมี ฮาร์ดดิสก์อยู่นะครับ ผมจะ เปิดโปรแกรม GoPro ขึ้นมา ในโปรแกรม เลือก Batch Explorer นะครับ เพื่อผมจะทำการ convert ไฟล์นะครับ ซึ่งผมเตรียมข้อมูลไว้ละ อันนี้เป็นไฟล์ 360 นะครับ ที่ถ่ายมา มันก็จะมีให้ผมเลือกว่าผมจะเอา คุณภาพแบบไหน ซึ่งผม จะเลือกเป็น 5.6K ให้มันใกล้เคียง Original ที่สุด แต่ถ้าเกิดเป็น ProRes เนี่ย มันจะเป็นเหมือน raw ไฟล์เต็มๆ จะได้เป็นไฟล์ .mov ซึ่งจะใช้เวลาค่อนข้างเร็ว แต่ว่าไซส์ของไฟล์มันจะใหญ่มาก เพราะนั้นผมถึงเปลี่ยนเป็น HEVC นะครับ แต่ HEVC มันก็จะบอกผมว่าฮาร์ดแวร์ของคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยมันไม่ ได้มี support ฉะนั้นถ้าเกิดจะ convert จะใช้เวลานานมาก แต่ไม่เป็นไรครับ ผมสามารถทำได้ด้วยเครื่อง M1 นี้ อันนี้ผมขอกด เลือกทั้งหมดก่อนนะครับ ก็เลือกเป็น HEVC แล้วก็ apply พอเราเลือกแค่เปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ย Memory ผมเหลือแค่ 300 กว่าละ โอเค ผมกด Start แล้วครับ Memory ผมเหลือแค่ 0.7 ฟรีนะครับ 3.5 Status กำลังขึ้นเรื่อยๆครับ โหไฟล์แรกนี่ใหญ่มาก 1 นาที 42 เลยนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ 4K นะครับ พร้อมกับการ render GoPro Max ไปเรื่อยๆ
Your instructor is one of the
เดี๋ยวผมเปิดโปรแกรม Final Cut เพิ่มเลยนะครับ Memory นี่แทบจะไม่เหลือเลยนะครับผม แต่มันก็ยัง Recycle Memory ได้เรื่อยๆอยู่นะครับ ยังขึ้นอยู่อย่างนี้ ตัวนี้เสร็จแล้วครับ 1% แต่เครื่องเราจะเริ่มหน่วงๆเท่าที่ผมรู้สึกได้ เนี่ยเริ่มหน่วงละ แต่ก็ยังรู้สึกตัดต่อได้อยู่ สวัสดีครับ อันนี้เป็นเครื่อง MacBook Pro 15 นิ้วนะครับ Processor 2.6 กิก Memory 16 กิกนะครับ มีการ์ดจอ 2 ตัวนะครับ ผมจะมา GoPro Player ขึ้นมา เปิด Batch Exporter กดบวกนะครับ ผมจะ convert ให้ประมาณ 3 ไฟล์ ณ ขณะนี้เราดูMemory นะครับ เหลือประมาณ 11% เดี๋ยวผมเคลียร์ Memory ก่อน เพิ่งเคลียร์แล้วเหลือ 20% นะครับ 32% เลยครับ เป็น 5.6K และเป็น HEVC นะครับ ซึ่งก็จะ apply เข้าไปนะครับ จากนั้นผมกด Start นะครับ Memory เมื่อนี้จาก 30 กว่านะครับ ค่อยๆลดลงเรื่อยๆครับ 20% แล้วครับ 19 แล้วครับ 19 แล้วครับ แต่ Memory ลดนะครับ แต่ Status ยังไม่ขยับไปไหนเลยครับ ยังเป็น 0% อยู่เลยยังไม่ขยับไปไหนเลยครับ 0% อยู่เลย ขึ้นเป็น 1% แล้วนะครับ ทางแก้นะครับก็คือเปลี่ยนจาก codec เป็น ProRes แทนครับ แล้วเราก็กด Start ครับ 1% ขึ้นมาทันทีเลย และก็ Memory Free ก็ยังเหลือตั้ง 21% ครับ 20% ก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆครับ แต่ว่า status มันยังไปได้เรื่อยๆอยู่ครับ 5.6K ผมเอาเป็น ProRes ก่อนแล้วกันนะครับ ผม convert นะครับ convert เรียบร้อยแล้วครับ ได้เป็น .mov นะครับ ขนาดไฟล์เพิ่มมาเป็น 2.29 กิกนะครับ แล้วถ้าเราเปลี่ยนเป็น HEVC ล่ะ HEVC จะ convert ค่อนข้างช้านะครับ เพราะว่าตัวฮาร์ดแวร์ไม่ได้ support แต่พอมันเป็น MacBook M1 มันก็เลยสามารถรันได้มาเรียบร้อยนะครับ HEVC จะได้ 272 เมกครับ เทียบใกล้เคียงกับตัว Original เนี่ยเพิ่มขึ้นมาไม่เยอะมากเลยนะครับ ต่างกันนิดเดียวเอง เป็น 4K ProRes โหเร็วอย่างเหลือเชื่อ 4K ProRes จะขึ้นมาเป็น 1.35 กิกนะครับ จาก 156 4K แต่เป็น HEVC ล่ะ ถ้าเป็น 4K HEVC เนี่ยใกล้เคียงกับ 360 มาก ๆ เลยครับนะครับ MacBook Air M1 2020 RAM 8 GB เทียบกับ MacBook Pro 15 นิ้วปี 2016 RAM 16 GB แล้วต่างกันชัดเจนนะครับ สามารถทำงานได้ลื่นไหล โดยที่ไม่เสียเวลาในการ convert ไฟล์เลย เพราะนั้นถ้าเกิดไฟล์อื่นๆ จะเป็น 4K หรืออะไรก็ลองเทียบดูแล้วกันครับ แต่ว่าผมคิดว่าการ convert ไฟล์ของ GoPro Max เนี่ย มันกินทรัพยากรค่อนข้างมาก ตัวนี้น่าจะเห็นชัดเจนนะครับ ส่วนเรื่อง file size ว่า HEVC 264 หรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่การใช้งานเลยครับว่าพวกคุณต้องการแบบไหนนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับฮาร์ดดิสก์เนื้อที่ ก็วันนี้ขอสรุปเท่านี้นะกันนะครับ การตัดต่ออาจจะยังไม่ค่อยเก่งมากนะครับ ก็ขออภัยณที่นี้นะครับ